สวัสดีค่ะนักเรียนครูสุมนนะคะ ครูสุมนสอนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะสัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนแบบอย่างของการทำความดีนะคะในหัวข้อชาดกค่ะส่วน เรื่องเนื้อหานะคะให้นักเรียนไปชมคลิปวิดีโอพร้อมกันเลยค่ะ
ในสัปดาห์นี้คุณครูจะยกตัวอย่างแบบอย่างของการทำความดี ในเรื่องของชาดกนะคะ เกี่ยวกับวรุณชาดก จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปรับชมและรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ชาดกเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตชาติของพระพุทธเจ้าที่ให้คติธรรมในด้านต่างๆ คำที่นักเรียนควรรู้ พระโพธิสัตว์ คือผู้ที่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ซึ่งกำลังบำเพ็ญเพียรบารมีสิบประการ ซึ่งเป็นบารมีที่บำเพ็ญอย่างเป็นพิเศษ ได้แก่ ทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา และอุเบกขาค่ะ วรุณชาดกเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระภิกษุรูปหนึ่งชื่อว่า ภิกษุกุดุมพิกบุตติสเถระ เป็นผู้ที่มีความเกลียดคร้าน แต่เมื่อเห็นภิกษุรูปอื่นบรรลุธรรม ก็อยากบรรลุธรรมบ้าง จึงได้เร่งปฏิบัติธรรม ไม่ยอมหลับนอน ตกดึกได้ยืนพิงกระดานแล้วเผลอหลับไป พอพลิกตัวก็ล้มจนขาหัก เมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบ จึงได้ตรัสเล่าวรุณชาดกดังนี้ค่ะ ในอดีตกาลเมื่อพระพุทธเจ้ายังเป็นพระโพธิสัตว์ได้เกิดเป็นอาจารย์สอนชายหนุ่มห้าร้อยคน หนึ่ง ชายหนุ่มเหล่านั้นได้ไปเก็บฟืนในป่า ชายหนุ่มผู้หนึ่งเป็นคนเกียจคร้าน เห็นต้นกุ่มบกใหญ่ก็เข้าใจว่าเป็นต้นไม้แห้ง ไม่ต้องเข้าไปหาฟืนในป่าแล้ว จึงนอนหลับอยู่ที่ใต้ต้นกุ่มบกนั้น ฝ่ายเพื่อนๆ เมื่อเก็บฟืนได้แล้ว จึงปลุกชายหนุ่มผู้เกียจคร้านให้ตื่นขึ้น เขาตกใจ รีบลุกขึ้น และกระชากกิ่งต้นกุ่มบก จนทำให้กิ่งไม้ดีดตาข้างหนึ่งของเขาแตก เขาเอามือกุมตาไว้แล้วหักกิ่งไม้สดมาเป็นฟืน เช้ามืดวันรุ่งขึ้น คนรับใช้นำกิ่งไม้สดมาก่อไฟทำอาหาร แต่ก่อไฟอย่างไรก็ไม่ติด จนเวลาสายจึงรู้ว่ากิ่งไม้นั้นเป็นไม้สด ทำให้ทุกคนไม่ได้รับประทานอาหารเช้า ชายหนุ่มทั้งหลายจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้อาจารย์ฟัง อาจารย์กล่าวตำหนิชายหนุ่มผู้เกียจคร้านว่า ไม่รู้จักว่าสิ่งใดควรทำก่อน สิ่งใดควรทำทีหลัง จึงทำให้เกิดผลเสีย เกียจคร้าน หมายถึงคนที่เกียจคร้านจะไม่มีใครนิยมชมชอบ และตรงกันข้ามทุกคนจะยกย่องคนที่ขยัน ด้วยเหตุตรงนี้ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ความเกียจคร้านเป็นมลทินของคน ก่อนสอบปลายภาค นักเรียนควรทำอย่างไร หนึ่ง เล่นเกมกับเพื่อนทุกวัน สอง ผัดวันประกันพรุ่งในการอ่านหนังสือ สาม ทบทวนบทเรียนก่อนสอบประมาณหนึ่งอาทิตย์ และ สี่ อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนในคืนก่อนสอบ หนึ่งคืน นักเรียนคิดว่าคือข้อไหนคะ คำตอบก็คือ คือข้อสามค่ะ ก่อนสอบปลายภาคนักเรียนต้องทบทวนบทเรียนก่อนสอบประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ เพื่อเตรียมตัวสอบก่อนวันจริงประมาณหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะคะ จะทำให้เราเนี่ยได้จดจำและแม่นยำในคำตอบมากขึ้นค่ะ